แนะนำพัดลมอุตสาหกรรม ชนิดใบพัดดำ แบบขาตั้งเดี่ยวนะครับ พัดลมที่แสดงให้ดูเป็นพัดลมแบรนด์ MIRA ขนาดใบพัด ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เดี๋ยวทดสอบเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตอนนี้พัดลมมีการล็อกไว้อยู่นะครับ ไม่ให้พัดลมส่ายนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับว่าเวลาจะให้พัดลมส่ายทำยังไงนะครับ ตามมาดูที่ข้างหลังมอเตอร์ใกล้ๆครับ อันนี้นะครับเป็นพัดลม พัดลมแบรนด์ MIRA นะครับ มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ขนาดใบพัด ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้มีสวิตช์หนึ่ง สอง สามนะครับ มีสามเบอร์นะครับ สาม speed นะครับ มาดูทางตรงนี้ครับ ตรงข้างล่างของมอเตอร์นะครับ จะมีตัวบังคับส่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ จะบังคับให้มันเป็นล็อกอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวจะบังคับให้มีการส่ายนะครับ เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะครับ เวลาบังคับให้ส่ายแล้วก็เอาน็อตตัวที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับ เวลาบังคับน็อตน็อตตัวนี้จะอยู่ที่ตรงกลางของของตัว ตัวตัวที่หมุนบังคับส่ายเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะให้ส่ายเราก็จะใช้เราจะย้ายมาอยู่ข้างข้างมุมมุมข้างๆแทนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่มุมข้างๆแทนนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ อย่าให้น็อตตัวนี้หายนะครับน็อตตัวนี้หายจะหาซื้อยากครับ ตรงนี้ก็ขันให้แน่นนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องใหม่ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้พัดลมก็จะกลับมาส่ายได้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อพัดลม MIRA นะครับ แบบขาตั้งเดี่ยวใบพัดสีดำสองแฉกนะครับ มีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วกับ สามสิบ นิ้วครับ สนใจสอบถามได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดแสงทิพย์อิเล็กทริก เราเป็นตัวแทนจำหน่ายพัดลม MIRA ทุกรุ่นครับ ฝากด้วยครับ